ดูบอลกับจอร์สี่เมืองน่าเที่ยวประจำวันนี้ สี่ คู่ สี่ สนาม เมืองที่ หนึ่ง นิวคาสเซิลพบกับลิเวอร์พูลคู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูล เกมนี้มีเดือดแน่นอนทั้งในและนอกสนาม จากประเด็นอเล็กซานเดอร์อิซักที่ยังไม่เคลียร์ บวกกับบรรยากาศกดดันรอบสนาม แต่ถ้ามองที่คุณภาพในเกมจริงลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าชัดเจน เกมรุกยังเฉียบคมและเพิ่งกดบอลมา สี่ ประตูต่อ สอง แม้แนวรับมีปัญหาเจ็บ ฟริมปอง แบรดลีย์ แต่โดยรวมยังน่าเชื่อใจมากกว่า ส่วนนิวคาสเซิลยังขาดหอกเป้าตัวปิดสกอร์ธรรมชาติ ต้องใช้กอร์ดอนยืน ฟอลนายซึ่งไม่ลงตัวนัก ทำให้เกมรุกฝืดกว่าเยอะ เมืองที่ สอง อูดินเซ่พบกับเวโรนาให้เลือกเชียร์ไปที่เวโรนาอูดินเซ่ภายใต้คอสตารุนยาอิตยังเน้นเกมรับมากกว่าเปิดแลก แม้ฟอร์มล่าสุดชนะต่อเนื่องก็ตามเวโรนาเด่นเรื่องเกมรุกยิง สิบห้า ประตูจาก ห้า นัดหลังสุดแต่แนวรับยังไว้ใจไม่ได้ head to head ช่วงหลังเจอกันสูสีจัดๆสองจาก สาม เกมล่าสุด ลงเอยด้วยผลเสมอพอมาประกอบกันแล้ว การมองไปที่โอกาสเสมอ ถือว่ามีความเป็นไปได้สูง โดยเฉพาะเมื่อทั้งสองทีมยังไม่กล้าเปิดหน้าบุกเต็มตัวในช่วง ต้นซีซั่น เมืองที่ สาม อินเตอร์มิลานพบกับโตริโนคู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่อินเตอร์มิลาน อินเตอร์แม้เปลี่ยนกุนซือแต่ขุมกำลังหลักยังครบ แถมได้เล่นในบ้านเกมเปิดสนาม ต้องการเริ่มต้นด้วยชัยชนะ ส่วนโตริโนแม้มีเชอดัมค้ำหน้าแต่ภาพรวมยังเป็นรอง เมืองที่ สี่ เอตเลติกบินเบาพบกับราโยบายกาโนคู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เอตเลติกบินเบา บินเบาเปิดซีซั่นด้วยฟอร์มมั่นใจเกมนี้ได้เปรียบเล่นในบ้าน แถมมีตัวหลักกลับมาสถิติรับมือราโยก็เหนือกว่าชัดเจน ส่วนทีมเยือน แม้เริ่มต้นดีแต่เกมเยือนที่นี่มักไปไม่รอด แถมมีปัญหาแนวรับขาดตัวหลัก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้จอร์ดด้วยนะครับ ส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมกับจอร์ดตามได้ที่ใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน